สวัสดีครับมิตรแก้วสหายคำที่เคารพรักทุกท่าน Amazing Time เวลาแห่งความมหัศจรรย์ วันนี้ผมอยู่ที่ส้มตำปูม้า7 ยอดสาขาปตท.ท่ารั้วนะครับ
จริงๆแล้วมาทำวิดีโอของร้าน ส้มอะไรนะตำปูอะไรวะสักอย่างนะตำปูม้า7 ยอดสาขาปตท.ท่ารั้วนะครับ แต่เปิดเลี้ยงล่ะ โอ้แม่เป็นเจ้าสุดยอดแต่ นี่อันนี้เมนูอย่างครับ
ยำเจ็ดโคตรค่ะ
ยำ ไอ้อย่างว่ายำอย่างนัว
ยำปูม้าใส่ปลาร้านัวๆเลยเจ้า
ๆยำปูม้าใส่ปลาร้านัวๆ เอาอันที่จริงแล้วใครหันยำใครหันยำเจ็ดโคตรกดเจ็ดโคตรโคตรพ่อโคตรแม่โคตรเงาสักการะเลยแค่หันนะ อันนี้ยำอย่างครับ
หอยนางรมสดค่ะ
ยำหอยนางรมสดนะครับที่ ยำปูม้า7 ยอดสาขาปตท.ท่ารั้วนะครับ ยำหอยนางรมนี่ไปโอ้บัดได้นะเนี่ย หอยนางรมอ่ะ มันต้องมี อะไร กุ้งแก้วนะครับ ซึ่งผมปกติผมบ่เคยบ่ค่อยเป็นคนกินกุ้งดิบสักเท่าไหร่แต่นี่มันทนบ่ไหวละ ผมขอลองชิม ดูกุ้งเป็นแบบนี้ น้ำจิ้มราด แหมตำ ปูม้าสาขาปตท.ท่ารั้วนะครับ ผมคิดว่ามันจะต้องกระเทียมโทนนะต้องตัวกันนะ ขอกำ อ่ะตับสั่นฮะตับสั่น กุ้งแก้ว สุดยอด
สวัสดีค่ะยำปูม้า7 ยอดสาขาปตทท่ารั้วได้เปิดบริการแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นซื้อปูม้า3ตัวแถม3ตัวค่ะ